แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญเลยค่ะ ทางด้านของขบวนขันหมากนะคะมีการตั้งขบวนขันหมากค่ะบริเวณด้านหน้าโรงแรมแบบนี้ค่ะเริ่มต้นขบวนที่เจ้าบ่าวของเรานะคะโอ้โหรูปหล่อมากวันนี้รวมถึงวันนี้เถ้าแก่นะคะคุณพี่นิดบอกว่าเตรียมมาแล้วเรียบร้อยวันนี้คำพูดที่จะสู่ขอทางด้านสะใภ้เข้าสู่ครอบครัวนี้ตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างภาพนะคะหลานเขยไปเป็นว่าที่เจ้าบ่าวของครอบครัวคุณติมคุณปั๊กจะต้องถือพานธูปเทียนแพเพื่อเป็นการขอขมาและขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะแก่ญาติๆก่อนที่จะมีการเดินทางเข้าสู่ห้องพิธีคุณปั๊กจะถือพานธูปเทียนแพที่สุดเนาะสมัยก่อนเราจะขอเข้าบ้านต้องทำยังไงต้องมอบเชี่ยนหมากนี่นะคะมีพานเชี่ยนหมากมาต้อนรับนะเป็นการพูดคุยกันสมัยก่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้เจอหน้ากันเป็นเดือนก่อนแต่งงานเถ้าแก่จะต้องมีหน้าที่ในการทาบทามสู่ขอเท่านั้นแต่ทุกอย่างยังต้องถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยและสิ่งที่ถูกต้องที่สุดคือฤกษ์งามยามดีที่มีการดูมาแล้ว แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีต้องขออภัยทุกท่านที่อาจจะต้องมีการยืนรอตั้งขบวนสักนิดหนึ่งคนมหาเศรษฐีเอาทั้งความดีความเป็นสิริมงคลความร่ำรวยผสานกันมาหมดเลยวันนี้ ค่ะหลังจากพิธีแห่ขบวนขันหมากจะเป็นพิธีการเจรจาสู่ขอนะคะด้านบนด้านหน้าเวทีค่ะเพื่อของพัน